ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจมากๆนะคะสำหรับคนในวงการบันเทิงหลังจากมีรายงานว่าสองไอดอลไทยที่ติดอันดับค่า อี เอ็ม วี หรือมูลค่าเงินที่คาดหวังสำหรับอินฟลูเอนเซอร์ที่เข้าร่วมงานแฟชั่นโชว์ในปีนี้ ทั้งจากมิลานแฟชั่นวีคและก็ปารีสแฟชั่นวีคนะคะ นั่นก็คือลิซ่าแบล็คพิงค์และก็วินเมธาวินนั่นเอง ซึ่งวินเมธาวินนะคะเป็นศิลปินและก็นักแสดงชื่อดังของไทยสร้างมูลค่าเงินที่คาดหวังอยู่ที่ สี่จุดเก้าเจ็ด ล้านเหรียญให้กับ Prada และก็สำหรับลิซ่าแบล็คพิงค์มาอันดับที่หนึ่งนะคะ โดยลิซ่าเนี่ย สร้างมูลค่าเงินที่คาดหวังสูงถึง ยี่สิบเก้า ล้านเหรียญหรือประมาณ หนึ่งพันสี่สิบห้า ล้านบาท ให้กับแบรนด์ไซลีนนั่นเอง ซึ่งลิซ่าเนี่ยมียอด engagement ใน ไอ จี สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วย